เกิดการ ไม่พอใจกรรมการนะครับ เกิดปลาร้าเฟี้ยงรถเลยครับนี่ครับ นะครับ นะครับเอาปลาร้าเฟี้ยงรถเลยนะครับผมไม่พอใจกรรมการเขียน สัญลักษณ์ว่ากรรมการนะครับผม โอ้นก
นะครับ
นี่ครับ
คู่สี่คู่ไหนคู่สี่
ปลาร้านะครับปลาร้า
เพชรสมัยเอ้ยมันก็มันก็ขาดนี่เพชรสมัย
ได้
เป็ดจุ่มไม้ยกห้ามยกห้ามันได้นาวิดนาวิดมันได้แต่ว่าแต่ว่าราคาไม่ไป
มันมัน
มันค่าราคาครับ
น้ำปลาร้าเนี่ยมันเขียนไว้เนี่ย
นี่ครับ น้ำปลาร้าครับผม พอแฟนมวยไม่พอใจนะครับเลยเฟี้ยงรถนะครับผม
ยัง
แล้วก็เขียน แล้วก็เขียนข้อความไว้นะครับด่ากรรมการนะครับผม
แต่มันบอกคู่สี่ มันคู่สี่ ที่มันไม่พอใจคู่สี่ อันนี้คู่สี่ทั้งนั้น
ตัดสิน
เอามันเขียนสวยๆทั้งนั้นเลย
เออกรรมการ
ก็ประมาณนี้นะครับผมปลาร้านะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผมประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็ คู่ที่สี่นะครับคู่เพชรสมหมายนะแฟนมวยไม่พอใจเลยการเกิดการเฟี้ยงปลาร้าครับผม
สร้างสถานการณ์ที่นี่
นี่ครับมาสมหมายมานะครับผม